บันสวนบายบาย บาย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  กินแต่ข้าวบ่อ๋อ บันสวนบันสวน แกงขลอก เก็บอยู่บ่ โอเก็บอยู่นะ อ๋อเก็บอยู่โอเคโอเค ดี อันโยไอโยไอโยลบรถเด้อโอ้มะพร้าวมันจะตกสิโหแท้เนาะ <laughs> เออระวังระวังเด้อบรันสวนบรันสวนโอ้ยเบามังกองน้อย อืม ถ้าได้
สิบพัน
สบายดีวัยรุ่นโอ้มันหนาวบ่ตั้งไหนเดี๋ยวนี้เด้อฮะ
ไปกับสาวพัน
ฮะ
ก็ไปกับสาวพัน
โอ้ไปกลับเลยเออไปกลับเลย ไปกลับเศร้าเนาะ เฮ้ยปีหน้าก็สิได้เก็บอีบ่ดิ ฮะ
เก็บอีกทำมา
เก็บอีถ้าเขาเอ็ดเนาะ ถ้ามันบ่ครัวนี้บ่แล้วก็ ครัวนั้นแล้วโอ้เฮาว่าแล้วเขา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 คือแปลงไว้ได้ครัวนั้นน่ะ แปลงไว้แป๊บเดียวนึงนี่เบิ่งโลดอากาศหนาวบ่หนาวขนาดวัยรุ่นก็ยังได้มา เอออยู่ไกลไฟเนาะ เอาโอเค เฮาออกไกลๆดีๆนี่ออกไกลๆต้นมะพร้าวก่อนนี่มะพร้าวติ่มเลยแต่เฮาใส่หมวกกันน็อกอยู่ เอาเฮาสิกินหยังวะน้องปาด กินหยังวะ ขนมขนมวะ กินขนมวะเด็กน้อยกินขนมวะ กินขนมบ่ กินขนมบ่โอ้ยเด็กน้อยคือน้อยแท้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจริงกันนั่นก็ได้ถ้าเด็กน้อยหลายๆก่อนอันนี้เป็น ร้านค้านะฮะร้านค้าก็มีขนมขนมมาจากเวียดนามก็หลายหลายขนมเวียดนามส่วนมากเป็นขนมเวียดนามนะ แล้วก็ เอ่อของจากไทยก็มีฮะสปอนเซอร์ไวตามิน อันนี้เป็นขนมจากเวียดนามแน่นอนเลย อันนี้ก็เวียดนามคือกันนะฮะขนมจากเวียดนาม น้ำกินบ่นั่นน่ะ น้ำกินบ่
สองพันบ่สิบอันนี้เด็ก
นี่อันนี้ช่างหมด
สอง สี่สิบบ่ ฮะ
บ่
สองสี่หกแปดสิบเออสิบสาวเออสาม
เออเศร้าพันเอาเอาขนมให้เด็กน้อยเอา
เออเอา
เอาเด็กน้อยง่ายก้อนเด็กน้อยง่าย
น้อยใหญ่ก็เอาเดี๋ยวขนมให้เด็กๆก่อนนะ
เด็กน้อยง่ายเอา เอา
เอาเอาขนม
เอา
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
เฮือนหลังนี้เข้ามาบัดใดกะเห็นจังสีตลอดเลยขึ้นมาจากทางแก่งอลองทางนี้ฮะขึ้นมาอันนี้ครัวครัวครับ ขึ้นมาสบายดีเอาอยู่กันลูกสองคนบ่ บ่เลี้ยงลูก
ลูกเรื่องเป็นอัมพาต
ไม่ บ่ โอ้อยู่นี่น่ะ
เออ
โอ้อยู่สองคนสามคน ผู้ใดเลี้ยงหมดนี่
ไป
เลี้ยงผู้เดียว ห้วย
วันนี้เป็นอัมพาตสิบปีสิบแปดปี้ยังยังไม่ได้
โอ โอ้ยังบ่ได้
โดย
เออเออ เลี้ยงลูกผู้เดียวเอาเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเลี้ยงลูกผู้เดียวบ่
แม่ไปให้
แม่ไปให้ เลี้ยงลูกผู้เดียว เออหนาววะนี่ยุ่งขึ้นเนี่ย
หนาวนะ
อันนี้เฮือนเฮือนเจ้าเนาะอันนี้เนาะ
โดย
โอ้เลี้ยงลูกสองคนผู้หนึงเป็นอัมพาตผู้หนึง ยังน้อยอยู่อืม เด็กน้อยอยู่เอากับเอาขนมโอเคโอเค เดี๋ยวเอาซื้อขนมมาให้อีกเออ ซื้อขนมมาให้อีกเฮากะ มีลูกสองคนหยิบขนมมาเดี๋ยวเฮาไปจ่ายให้อีกเอามาหลายๆ เออ หยิบขนมมา
ส่งก็บ่มี
เฮาก็เห็นจังซี่เนาะ เห็นเป็นเฮือนจังซี่เฮือนไผเฮือนเจ้าเนาะแต่โดนแล้วเนาะ
โดย
เจ้าก็อยู่ที่ที่แต่โดนแล้ว เอาเดี๋ยวถ้าเอาขนมมาอีกเดี๋ยวมาจ่ายเดี๋ยวมาจ่าย อืม เฮาก็นึกว่าเฮือนผู้ใดโอ้เฮือนเจ้าเองเนาะ ก็จะอยู่แคมทางเลย เป็นไม้ไผ่กลางคืนมานี่หนาวคนว่า ลมกระพัดหนาวเนาะ หนาวเลย นี่แล้วมองร้านค้าอยู่นี่นะ มองร้านค้ามองนี่เป็นมองเก็บเงิน โอ้ เฮากะ บ่เห็นเจ้าของปกติเอ็ดเวียกหยัง
ทางให้
ทางไห้บ่
โดย
ทางไห้เอ็ดไห้หยัง ไห้ทางเป็นคนทาง
อืม
ทางซื้อรับจ้างทางไห้
บ่ทางเจ้าของทางเอง
อืม เอาเดี๋ยวท้ายจังน้อยเดี๋ยวเอาขนมมาอู้เด็กน้อยมาเต็มเลย <laughs> อ๋อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเข้ามาแป๊บนึงเอาแล้วน้องปัด เจอข้าซึกบุกลุก <laughs> เอาเอาเอา ปาดมากหลายแค่เบิดบานเลยแบบนี้เอาเอาเอาลงมาเลย <laughs> ปาดจู จูก็มาไล่แท้ <laughs> เอาวันนี้ เอามาลายก็แจกให้ครบมา
เอาใจให้ครบเด้อ
เออ มาไล่แท้
เอาเอาเอา เอา
เอาอันนี้มืดมืดเลยอันนี้นะ
เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้ก่อนเอาป้า
เอาเอา เอาเอา เอาเรียงแถวเรียงแถว
ป้า
ไอ้คนนี้
อ่า มากันหลายแถวเฮาดึกว่า สิมากันสองสามคน <laughs> มากันเบิดหมู่บ้านเลย
โอ้ย
เบิดหมู่บ้านเลยพุ่นอ่ะ
น
เจ็บบ่เจ็บบ่
บนบนบเด้อนบเด้อนบเด้อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออนบนบนบ
<laughs> เอาอีกห่อหนึ่งเอาอีกห่อหนึ่ง
ไปได้เราไปเอาคุณเด้อเอา เอา
เอาอีกห่อหนึ่ง
คนทางใดเด้อเอา
อันนั้นแหละ เอามาแต่เวียดบอกขนม โอ้ เอา
เอาเอาเอานี่เด้อ เอานี่ นบกันเด้อนบกันเด้อนบนบนบถูกแล้วถูกแล้วถูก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 
อันนี้เป็นเด็กน้อยหมู่บ้านอะล่องนี่ล่ะ
นบนบเอาเอา
มื้อนี้วันหยุดบ่มื้อนี้บ่ได้ไปเฮียนกันบ่
ใจเด้อแล้วขอบใจก่อนนี่
ฮะบ่ไปเฮียนกันตี้
เอาให้น้องอีกถุงหนึ่ง เอาเอาได้ระบอกทำอีกยังพอได้เนาะ
เอา
อันนี้อันนี้
<laughs> ทางใหญ่ทางแม่เอาไปคนละห่อสองห่อเอาไม่แม่ไม่แม่พายังบ่ได้พายังบ่ได้
ไปยังพันได้พอได้ได้ระบอกทำคุณนะ
เออโอ้แจกขนมเด็กน้อยที่เหลือก็ยังแจกต่ออยู่
มา
เดี๋ยวมีเฮือนหลังนี้นี่เฮือนหลังนี้นี่เราจะเห็นแบบ แต่โดนแล้วนะฮะ เฮือนหลังนี้นะขึ้นมาจากแก่งกะล่องนะฮะมีเด็กน้อย ไปน้องปานขึ้นไปแจกขนมให้เด็กน้อยอีกอยู่นี่ ไปเอาให้
เงินเจ้าเงินเจ้า
เอาขออนุญาตขึ้นอีกเธอหนึ่ง เลี้ยงลูกสองคนเอาขนมให้อีกเออขนมให้อีกทั้งเตอร์ก็แจกแล้ว
อุ้ยคนนี้นอนคักแท้
เออ นี่กลางคืนมากกันหนาวคนวะยังหนาวเย็นเลยคุณน่ะโอ้มี เตาไฟอยู่ด้วยเฮือนพร้อม
อ่าหกเดือนห้าเดือน
อันนี้หกอันนี้หกเดือน
นั่นแหละ
เลี้ยงลูกสองคน
แม่น
คุณนี่วะ
ผู้นี้แหละ ผู้เอื้อยแหละนี่
อืมผู้เอ้ยบ่นี่ไม่ยิ่งบ่นี่นะ
อืมนี่
โอ้เป็นอัมพาตไม่ยิ่ง
เป็นอัมพาต
อืม แล้วก็อยู่กันแม้กับไปเอ็ดเวียก
โดยคันเฮาเพชรเวียกแล้วก็เมียอยู่
เออ
คันเมียอยู่แล้วก็เฮาเพชรเวียก
อยู่ยังสีละลมกับพัดจอยๆเลยนู่นนะ
โดย
โอ้ลมเข้ามาว่าสันอยู่แล้วบ่หนาวที่หนาวอยู่ปะ
หนาว
หนาวอยู่เนาะหนาวก็ต้องอันนั้นเนาะพูนมาเตาลูกเตา มาเตาขนน้ำทางพุนก็เป็นขั้วเนาะทางพุนเนาะ
โดย
พุนเป็นขั้ว เออ นั่นแหละ เอา เฮาก็มีขนมให้เล็กๆน้อยๆ
โดย
เออ โอ้แล้วก็ เดี๋ยว ปัจจัยให้ <laughs> เงินให้จักหน่อยเออ
พอเป็นกำลังใจ
พอเป็นกำลังใจ
นะ
เออ
หนีไวๆเด้ออีละน้อย
เออ เอาเอาไว้เลี้ยงลูกเด้อเฮากับมีซ้ำนี้
โดย เอาขอบใจไหมลุง
เอาไว้เออ
เร็ว
ขอบใจเด้อเว้ย
ใจเด้อ เอา
อันนี้ก็พลังแล้วมาให้
บ่
เออเงินแสนหนึ่ง
โอ้ โอ้ฝรั่งฝรั่งให้
แล้วก็ โดยและเขาจะว่า
อืม
เป็นหยังลูกจะเป็นอัมพาตโดนแลสิบปลายปีแล้วยังบ่ได้
อืม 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 เอา
ระบบสมองทำบ่ได้ทำงานเห็นอะไรเนาะวัฒนาของเขา
อ่า เอาสู้ไปสู้ไปเป็นกำลังใจให้อีกทางหนึ่ง
โดย
แต่เฮือนนี้แบบยามหนาวนี่
สิไปให้หมดก็บ่ได้เด็กน้อยบ่มีผู้เลี้ยงหั้นนะ
เจ้าแต่ละ เจ้าแต่หลังคาปืด
เปลี่ยนเอานั่นแหละสลับ ผู้หนึงเฮ็ดเวียก
สลับกันเอาเนาะ
โดยเอาเท่านั้นแหละ
เออลุสองคน
โดยโดย
เอาโอเค
โอเค
บาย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 อยู่ดีมีแห้งเป็นกำลังใจสู้ๆ
บ๊ายบาย ใจลงขอบใจ
เอาเฮากะซอยนาทีซอยใดนะฮะเนาะน้องปัดเนาะ ไประวังลงเด้อทางลงเอออุ้ยรถ <laughs> โอ้พุ่นน่ะเด็กน้อยคักแท้ เออเบิร์ดบานเอาเลย <laughs> เบิร์ดบานฮะ
จากสี่คนเลยคือสี่สิบคน
สี่สิบคน เอาละฮะไปเฮ้ายางเล่นหมู่บ้านอลองนะฮะนี่คือหมู่บ้านแกงอลองที่ตั้งอยู่ในสายน้ำซิระนองนะฮะ ไปเดี๋ยวยางเบิ้งหมู่บ้านอลองนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านที่ตั้งอยู่แกงอลองเฮ้ย ก็เลยก็อุ๊ยฮะ
แล่นน้ำเลย
เฮ้ย
เขาแล่นน้ำเลยกินอ่ะ
อ่ะ โอ้ตามมาตามมา <laughs> ตามมาตามมาเร็วโอ้ยมาเป็นขโยงเลยเออ บรันชวนบรันชวน บันชวนบันชวน <laughs> เออมีวัยรุ่นตามหลังเข้ามานำ เออแหละ เออ เออพูดน่ะเว้าหมุนแท้โอ้ หลายคนแท้บรันชวนบันชวนบันชวน บันชวนบันชวน
มันมัน
เออเออกันได้ เมื่อกี้เนี่ยบอกกล้าเว้าน้ำเฮาเพิ่นลัดยานเฮาเอ้ยยานเฮาไปขาย <laughs> มีได้ได้เฮาเป็นคนดีเฮาเป็นคนดีได้เฮาบ่เป็นคนร้ายได้เฮาเป็นคนดี เออ นี่หมู่บ้านนี่ก็คักเฮือนหลังนี้ก็คักคุณน่ะ เฮ้อ มุงโดยจาก มุงโดย ใบตอง ใบจากนะครับแอมโดยไม้ไผ่เฮือนหลังนี้ก็ยังตั้งอยู่นะฮะมีโรงเรียนนำทั้งพุ้นนั่น ห้องเฮียนอยู่ไสนี่ห้องเฮียนน่ะ ห้องเฮียนอยู่พุ้นบ่ ฮะห้องเฮียนอยู่พุ้นบ่ ฮะพุ้นน่ะ คือว่าไปเฮียน
ไปเฮียน
ไปเฮียนไปเฮียนพุ้นไปเฮียน เออไปเฮียนแม่ <laughs> เอาเดี๋ยวเฮากะ นะฮะเก็บภาพบรรยากาศเฮือนไม้เก่าๆนะครับโบราณโบราณ นะฮะ ทางขึ้นนะฮะ เป็นบันไดโบราณนะครับขึ้นไปทางเทิงอากาศหนาวห่มผ้ากันอยู่ โอ้ทางใต้เฮือนก็มีตำหุนะฮะ นี่เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ชนเผ่ามังกร นิยมเอ็ดกันนะครับ ตำเสร็จแล้วก็ เออตำเสร็จแล้วก็เอาไปขาย เฮ้อโอ้ทางขึ้นบ่นี่นะบันสวนบันชวนบันชวนบันชวนเพื่อนเจ้าบอก เพื่อนเจ้าบอก อีหยังเกาะ ถ่ายเต้นแล้วเต้นหนึ่งสองสามตึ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 ม ฮ่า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  ตึงตึง โอ้ยยอดเด็กน้อยนี่ เออ เออไอ้หยังนี่ ผู้ใดนี่อันนี้หยังนี่อันนี้น่ะ ฮะ ฮะ คือหยัง จับเบิ่งดูเอาจับเบิ่ง เอ๊ะจังไดบ่นี่ เอ๊ะจังไดโอ้ตำจังสั้นบ่ ตำเข้าบ่โอ้ ตำเข้าจังสีเนาะ <laughs> น่ะน่ะน่ะเขาหายเรื่องทึ่งนั่น <laughs> ไปไปชูไป <laughs> เก็บไว้เก็บไว้ <laughs> ไปไป ไป ไปไปไปเฮียนปะไปเฮียนปะ ไปโรงเรียนปะ โอ้ตามมาครับไปลุ้นกับตามเฮามา เออ นั่นก็เป็นเด็กน้อยชาวบ้านอยู่นี่แหละนะฮะ อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ก็อยู่เฮือนหลังนี้เฮือนหลังนี้เฮือนอยู่ไสเฮือนน่ะ เฮือนอยู่ไสอยู่พุ้นบ่เฮือนน่ะ เฮือน เฮือนเฮียน เฮือนอยู่ไสเฮือนนอนน่ะเฮือนนอนไหนเฮือนอยู่ไส เขาอาจจะใช้ภาษามังกรนะฮะอุ้ยตายแล้วแบนใส่กันละ <laughs> ไปเดี๋ยวพายางเลาะก็จังหน่อย เฮาก็มาหลายเทื่อแล้ว แต่ก็บรรยากาศก็ยังคือเก่าเฮือนก็ยังทรงเก่า เฮือนหลังนี้ก็มาบ้านใดก็เห็นบ้านนั้น เอา ต่อไปเฮาก็มาปีหน้าเฮาก็จะได้ข้ามสะพานปูนละอาจจะบ่ได้ข้ามสะพานไม้ไผ่
ถามคนแถวบ้านแล้วเขาก็ใจหายอยู่ได้เขาอะ
อาจจะออมมาอีก ใจใจหายใจหายระวังระวัง
ใจหายเลยเคยอยู่นำ
ต้นมะพร้าวอืม
หนุนนะ ถามให้กัน
เขาเคยสร้างเขาเคยแปลงเออเขาเคยอยู่ คือบ่ตามมาซะเด็กน้อยสุดนี้ <laughs> โอ้ฉันบ่ยานอย่างตอนนี้
ขยัน
<laughs> ตอนกินขนมเนี่ยบ่ได้ยานเฮาจังมี
เอ้า
อืม
ตื่นมาเลย
โอ้
นอน
อืม เตรียมอยู่ เออสร้างมิตรภาพ เดี๋ยวขากลับ เด็กน้อยเฮาว่ายังหลายกว่านี้อยู่ยังบ่เบิด ยังหลายอยู่ได้เฮาว่า
เขายังบ่ฮู้จัก
เออ ยังบ่ฮู้บ่ เออเดี๋ยวเฮาเลี้ยวนี้ก็เลี้ยวขวาเฮาก็ออกละ อาจจะอาจจะเก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้นะครับ หมู่บ้านแก่งอลองนะครับสามารถมาท่องเที่ยวได้เป็นหมู่บ้านที่เราสามารถย่างได้ภายในหมู่บ้าน เนาะสัมผัสกับวิถี ชีวิตนะฮะ มาตอนแรงๆนี่เขาตำข้าวกันเต็มหมดได้นี่
ทำถูกเนาะ
เออ นี่เพื่อนคลาสสิกคลาสสิกนกปราด สามารถเข้ามาเบิ่งได้ เจ้าเลย บันสวน บันสวน <laughs> สบายดี สบายดี ครัว มาเบิ่งครัวเพื่อนเจ้าบ่นี่นะ
เออ
โอ้ หนาวบ่กลางคืนมา
หนาว
หนาวเลยเนาะ
เออ
ช่วงนี้มันหนาว
เออ
เดี๋ยวมันก็ฮ้อน
หนาว
ช่วงหนาวเมื่อกี้คือหนาวคักเลยเนาะ
เออบ่บ่ทันฮ้อนนะ
อืม
บ่หลาย
อืม ลมมันจะพัดเข้าตามซอก ซอก ไหมอันนั้นอันยังอ่ะอันนั้นน่ะ
มันอย่างโม
ฮะฮะยังอ่ะ เอิ้นเขาเอิ้นว่าหยัง
โม
ฮะ เข้านี่เข้าบ่เนี่ย เข้าบ่ หมู โมเมนต์เข้าตัว โอ้ยหมู <laughs> โอ้เดี๋ยวครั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 วไม่ไผ่นี่ ปีหน้าสร้างบ่
เออเป็นอาเฮ็ดอีกกันนั้นนำมาไปนี่เฮ็ดอีก
อ๋อเฮ็ดอีกบ่
เออ
เอาแล้วเขาเขาเขาเอ็ดครัวไม่อยู่มันจะแล้วเหรอ
ยังยังบ่เลย
มันแล้วแล้วกับบอดี้เอสแล้วเนาะ
เออ
ถ้ามันแล้วแล้วกับบอดี้เอส
เออ
โอ้กับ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 บนนี้กันเนาะ
แม่น ก็ก็ กันนะแล้วหาบ่ได้เฮ็ดดูนี่
เออถ้าครัวปูนครัวหิดินแล้วกะ
เออ
ครัวไม่ไผ่กับบอดี้เอส
บ่มี
อืม บอดี้เอสเนาะ
อืม
เออบอดี้เอสกะสบาย
เออสบาย
สบายเนาะโอ้ข้ามครัวปูนเลย
อืม อืม
เออ พาข้ามครัวปูนซิมั่งเลย
เออ นี่รถก็
สะดวกสบาย
รถก็ไปได้
รถก็ไปรถใหญ่ก็ไป
เออรถใหญ่ก็ไป
โอ้ย
สบายเฮ้
รถใหญ่ไปได้สบายเลยแบบนี้
อืมสบายเลย
เอาก็ก็สิบ่เห็นครัวไม่ไผ่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ขึ้นฮอดได้เนาะวันนี้เนาะ
เออเออนำละ
เห็นเอ็ดมาแต่น้อยว่ะเห็นแต่น้อยว่ะครัวนี่ครัวไม่ไผ่นี่
ฮะ หัวเออเออเฮ็ดนี่
เอ็ดเอ็ดมาแต่น้อยว่ะ
บ่ได้ กัน ฝนตกหลายนี่อันไปโลด
ไปโลดเนาะอ๋อ
เออ
โอเคโอเคฝนตกหลายไปโลดแล้วก็สร้างสร้างคู่ปีสร้างมือเดียวเนาะ
สามกูปีมือเดียว
สร้างมือเดียวสุดยอดเลยนี่แหละค่อยค่อยงึดมองนี่แหละงึด
เออสุดยอดเลยมือเดียวเลย เออ
งึด
มือเดียวเลย
มือเดียวนี่แหละงึดหลายเลย
เฮ้ คนหลายเฮ็ดเฮ็ด
เออ โอ้เบิดบ้านเอ็ดซอยกันเนาะ
เออ บ้านนี่บ้านชบุ
เออ บ้านสะบึมาซอยเออ
เออเออ
สะบึมาซอยอ๋อ
บ้านน่ะ บ้านป้อ
บ้านปอ
อืม
อืม
มาซอยนำกัน
โอเค
เฮ็ดนำกัน
โดยโดยเอาสบายดีด้วยเพราะสบายดีอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
เออ ใจ
อยู่ดีมีแห้ง
เฮ้อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้งโอ้ตำหุมองนี่นะ
หนึ่งมื้อหนึ่งเดือน
มีตำหุ ฮะ เฮ้อเฮ็ดไปเหลือ
หนึ่งอาทิตย์นะ
โอ้ย
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เรามาว่าตามสิ้นหนึ่งมื้อ
ย่างไปย่างมากับหอฮะ
เราว่าตามสิ้นหนึ่งมื้อก็แล้วเราอะ
ว่ามือเดียวแล้ว
เราบ่เข้าใจภาษาเดียวเด้
โอ้
เราก็นึกว่าหนึ่งมื้อ
ดีอ๋อ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์อันนี้
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
อืมวันนั้นเด็กๆเต็มเลย
อืมมันส่วนมันส่วน
ไม่ได้กินขนมจ้าคนนี่ <laughs> มันกินจะหอมบางดังหนึ่งไม่มีไฟไปกินขนมเด้อกินขนมเด้อบ่มีไฟไปจ้าคนเลยไม่ได้กินใช่ไหมเนาะ
ไปดิปะไผ่ยังไผ่ยังบ่กินมา
กินแล้วมาขนม
ไปไป
อ้าว
เออไผ่ยังบ่กินตามมา เออ ไปไป พี่ตามมาพี่ ฮะทางไหนขนมมึงนี่บ่ อันนี้ก็ได้ไปนี่ก็ได้นี่ไปไปนี่โอ้มึงนี่ก็มีร้านค้าตัวนี้โอ้มีร้านค้า เอาเอา
ไปไกลโคตร ยังได้น้อยบ่เสียใจ
เออเอา เอา แจกขนมเด็กน้อยเบิดบานมือนี่
ขนมเลย
เอาบ้านไปจัดการ
ขนมขนม
นะเข้ามา เฮ้ย
ขนมขนม
เอาแจกขนมเด็กน้อยเบิดบานเอาเลย เอาได้ให้อายเพิ่น
นี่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  ได้
เอา
ข้อนี่อ้าวขึ้นมาหลายฉบับ
เอา
มาหลายนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมาเบิดเลยบอกวันนี้เอามามามา เมื่อกี้กับเบิดบานละสุดสุดเก่าวะนี่เนาะ เออ
เด้อนับกันเด้อ
งัวก็มา เอาโอ้งัว
สาม
เออ เออ
สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบถุงเท่าไหร่วะ ถุงจะพัน
เอาเดี๋ยวให้น้องปาดนะครับกะแจกขนมเด็กน้อย อีกเช่นเคยนะครับอีกชุดหนึ่ง โอ้เบิดบ้านอีหลีตัวนี้เนาะโอ้ งัวกับพ่องัว
ถุงสองพันละ เก้าหลังสิบสอง
เอาคนละอันคนละอันกินพ่อ กินพ่อแซ่บ เอาแจกเลยบัดทีนี้เอาน้องปาดแจกเสร็จแล้วก็เฮาก็คอยเดินทางต่อนะครับเด็กน้อยอยู่นี่ น่ารักทุกคนเลยนะครับมีเด็กน้อยชนเผ่ามังกองนะฮะ บางคนก็ฟังภาษาลาวออกนะครับบางคนก็ฟังบ่ออกใช้ภาษามังกอง
สามสิบสองอ๋อสามสิบสอง
โอเค
สามสิบสองบ้านอ่ะเรียนแถวเรียน
เอา เอาเลี้ยงแถว
เรียนแถวเรียนแถว
ไปเรียนแถวเร็ว
พอเรียนแถว
ไปเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
โอ้เอาคุณน้อยก่อน
เรียนนี่แต่ละจะต่อยนี่เลยล่ะ
เออ
เอา
ใครใครได้แล้วเด้อโอเคนะรอบบ้านเข้าใจเด้อรอบบ้าน
<laughs> แจกสองล็อตล็อตแรกเบิร์ดทางฝั่งพุ้นมามองนี้อีกล็อตหนึ่งเอาว่ายังเหลืออีกล็อตหนึ่งข้างในอยู่มั้ย <laughs> ยังเหลืออีกข้างในข้างในก็ยังมีอยู่เอากับพ่อแล้วอันนี้ก็เป็น
เขาไปกำลังใจ
หานขายขนมเนาะ
เราได้ซื้อสวยเนาะ
หานขายขนมซื้อซอยอุ่นอ่ะอุ่นอ่ะญี่ปุ่นโอ้ย <laughs> มีเบิร์ดมีฮอตเบล่าว โอเคฮะเอ็ดภารกิจ คร่าวๆตัวคราวแล้วแล้วก็สีเดินทางแล้วบัดนี้ เนาะป้าเฮาเดินทางนี่ก็
กลับไปเด้อ
มือเนอะบ๊ายบาย
กันเด้อกลับกันเด้อ
ใจเข้าใจ
ขอบใจขอบใจ
ดีไม่แห้งเด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
ดีมีแห้งสบายดีปีใหม่
เออดีดีไม่
เออ เอาทาขัวไหม้กำลังสร้างแม่นว่ากำลังแปลงอยู่ขัวไหม้แล้วนี่ก็สบายเนาะ
เออสบาย
สบายบ่ต้องมาแปลง บ่ต้องมาแปลงเออขัวไม้ไผ่เนาะ
เออ
เจ้าก็ได้ไปโฮมอยู่บ่ไปโฮมแปลงด้วยกันบ่ขัวไม้ไผ่ก็
ทาง หัวนี้เออเฮ็ดนำกันหมดบ้าน
เออขัวนี่เอ็ดนำกันเบิดบ้านเลย
หมดบ้านเลย
โอ้ถ้าเกิดขัวขัวพุ้นแล้วก็
เออแล้วนั่นกันแล้วบ่เฮ็ดอีกตัวนี้
บ่ต้องเอ็ด เฮาก็บ่ต้องเมยคู่ปีเนาะ
อ่า
ขึ้นฮอดมันบ่
<laughs> คือบ่ได้คิดก็มีทาง
<laughs> บ่ขึ้นแล้วเนาะเมยโอ้ย
เมื่อยตลอด
เมยตลอดเลยอ้าโอเค ไปซะ บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
เด้อเมื่อไหร่จะมาใหม่
อ่ะเดี๋ยวเด้อ ไป
แห้งเนาะ
บ่แหละเมื่อใดครัวแล้วบ่แหละ
โดยโดย เออ อ่าไปเฮากะ ขัวแล้วสิมาอีกเทื่อหนึ่งอ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บปะแซ่บปะ <laughs> บายบาย ไปละบายบาย บายบายโอ้ผมต่ำหู อยู่สิเนาะ โอ้ อันยังนี่อันยังนี่
ไป พาย
พาย พาย
พาย
พายเนาะพาย
เต้มันมากินขนมมากินเนี่ย
พาย
มันเอามากินขนมเหรอ
พายเสร็จแล้วก็เอามาตำหูอันนี้ตำหู
ขนม เอากลับกันเด้อ เอ้มือกันเด้อ
พาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบายบายแน่นอนเนี่ยจ้าแก้ว
บ๊ายบายไปหนึ่งเด้อ
คุณน่ะ ได้กินขนมเบิดบานอ๋อโอเค
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปละ ป้าเฮาก็ออกเดินทางก่อนดีกว่านะครับ กะเดี๋ยวยางเลาะเล่นจังหน่อยนะฮะ หมู่บ้าน แก้งอะล่องนะฮะ กับสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับแล้วก็วิถีชุมชนที่สงบเงียบเรียบเรียบง่ายนะฮะแล้วก็นี้ฮะอาชีพก็จะเป็นตั้มหุ อืม บ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นไม้ไผ่สาน หน้าหนาวมากกันหนาวจับใจลมพัดเข้าจอยๆการใช้ชีวิตก็อยู่กับธรรมชาตินะครับ ลงตัวกับธรรมชาติกับสายน้ำเสียละนอง หมู่บ้านแก้งอะล่องนี่ก็ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ใช้ชีวิตอย่างสโลไลฟ์นะฮะ ช่วงนี้รถใหญ่ๆก็บ่สามารถที่จะเข้ามาได้เข้ามาได้แต่รถจังสีกับรถกระบะ บนครัวไม้ไผ่ก็เข้ามาไหลกับขั้นใหญ่ไหลกับยันหัก นะฮะ ไปเดี๋ยวเราออกจาก แก้งอะล่องก่อนนะครับ จนเมย <laughs> ยางอยู่กับจนเมยโอ้ผู้ใดโทรมาเดี๋ยว
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทยดำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลัดเลาะถนนภูเขามากมาย เที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง คำมวลดินแดนแห่งเทพนิยาย น้ำตกกลางปลายช่างสวยงามประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า สาวลาวสวยสดใส เที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำ ความสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะเต็มคืนประทับใจไม่ลืมขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติเชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกันดื่มเบียร์เหล้ากันเพื่อนเรียนรู้วัฒนธรรมเจอรอยยิ้มแจ่มใสขอบคุณที่มาด้วยกัน เที่ยวเมืองลาวไปกับผู้ไทยดำผู้ไทยดำ เที่ยวเมืองเก่าเมืองพระบางคำมวลดินแดนแห่งเทพนิยายน้ำตกเหล่าไปช่างสวยงามประตูชัยยิ่ง